นั่นไง นั่นไง มันจะขึ้นขี่แล้ว ทองไม่ยอม ไว้ใจไม่ได้แล้ว ไอ้ทองไม่มีพ่อพวกนี้ เอ๊ะ ออกนอกบ้านแล้วเป็นอย่างนี้นะ แรด น่ะ หันก้นให้เขาเฉย อ่ะ เล่นตัวอีก อืม หันตูดให้เขา นั่นไง พฤติกรรม เป็นหลักฐานให้หมอดู ไอ้ห่านี่ จัดการเลยเงิน น่ะ ไปหันตูดให้เขา ไอ้ห่านี่แอบ เอาเอวไปชนเขา ให้เขาดม นั่น อ่อยเขา ไว้ใจไม่ได้แล้ว ทองนี้ต้องไม่ปล่อยแล้ว ชอบเขาละสินะ นี่ อีตุ๊ดตุ๊ด นี่ ออกนอกบ้านไม่ได้ ทำนิสัยตุ๊ด หนึ่งอย่างนี้